ค่าโอนที่ดินปี 2568 มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง เรามาติดตามกันค่ะ กรณีที่พ่อแม่โอนให้ลูกที่ถูกต้องตามกฎหมาย ก็จะมีค่าธรรมเนียมโอนอยู่ที่ 0.5% ของราคาประเมิน ค่าอากรแสตมป์อยู่ที่ 0.5% ของราคาประเมิน หรือว่าราคาทุนทรัพย์ ขึ้นอยู่กับว่าราคาไหนสูงกว่า ในส่วนของภาษีเงินได้จะคิดอยู่ที่ 5% ของราคาประเมิน ในส่วนที่เกิน 20 ล้านบาทค่ะ กรณีพ่อแม่ให้ลูกนอกกฎหมาย หรือว่าในกรณีที่ปู่ย่าตายายโอนให้กับหลาน ค่าธรรมเนียมในการโอนก็จะอยู่ที่ 0.5% ของราคาประเมิน อากรแสตมป์อยู่ที่ 0.5% ของราคาประเมิน หรือภาษีธุรกิจเฉพาะอยู่ที่ 3.3% เลือกอย่างหนึ่งอย่างใดที่สูงกว่าค่ะ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเสียในอัตราปกติ ขึ้นอยู่กับระยะเวลาการถือครองและก็ราคาประเมินทีนี้เรามาดูการให้ในกรณีอื่นๆ โดยเป็นบุคคลทั่วไป ค่าธรรมเนียมโอนจะอยู่ที่ 2% ของราคาประเมิน ในส่วนของอากรแสตมป์จะอยู่ที่ 0.5% ของราคาประเมิน หรือภาษีธุรกิจเฉพาะจะอยู่ที่ 3.3% ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาจะคิดในเรทอัตราปกติ โดยคิดจากราคาประเมิน การโอนระหว่างสามีภรรยาค่าธรรมเนียมโอนจะอยู่ที่ 0.5% ของราคาประเมิน ค่าอากรแสตมป์จะอยู่ที่ 0.5% ของราคาประเมิน หรือภาษีธุรกิจเฉพาะจะอยู่ที่ 3.3% ในส่วนของภาษีเงินได้จะคิดในอัตราปกติตามราคาประเมิน ถ้าเป็นการโอนมรดก ผู้สืบสายเลือด ลูกหลานเหลน หรือคู่สมรสค่าธรรมเนียมในการโอนจะอยู่ที่ 0.5% ของราคาประเมิน ญาติพี่น้องที่ไม่ได้สืบสายเลือด ค่าธรรมเนียมในการโอนจะอยู่ที่ 2% ของราคาประเมิน การซื้อขายปกติ เราจะคิดค่าธรรมเนียมโอนอยู่ที่ 2% ของราคาประเมิน อากรแสตมป์จะคิดอยู่ที่ 0.5% ของราคาซื้อขายจริง ในกรณีที่ถือครองยังไม่ครบ 5 ปี แล้วก็ไม่มีชื่อในทะเบียนบ้าน จะต้องเสียเป็นภาษีธุรกิจเฉพาะ 3.3% จากราคาซื้อขายจริง ภาษีเงินได้ถือว่าเป็นภาษีที่ต้องนำมาคิดคำนวณค่าใช้จ่าย ณวันโอนกรรมสิทธิ์ที่ดิน ตรงนี้เราจะมีการหักค่าใช้จ่ายตามจำนวนปีที่ถือครอง และขึ้นอยู่กับราคาประเมิน ค่าใช้จ่ายอื่นๆก็จะมีค่าคำขอโอนที่ดิน 5 บาท ค่าอากร 5 บาท และก็ค่าพยานอีก 20 บาท ในกรณีที่เป็นการซื้อขายแล้วลูกค้ากู้สินเชื่อแบงก์ จะมีค่าจดจำนองอยู่ที่ 1% ของมูลค่าการขอจดจำนอง แต่ค่าจดจำนองจะไม่เกิน 200,000 บาท และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการสรุปค่าใช้จ่ายในการโอนที่ดินปี 2568 เมื่อไหร่ที่มีข่าวดีประกาศมาว่ารัฐบาลจะมีการช่วยเหลือในส่วนไหนบ้าง พี่ก้อยจะมาอัปเดตให้กับทุกๆคนนะคะ อย่าลืมกดติดตามพี่ก้อยด้วยค่ะ